กวางป่าที่นิยมเลี้ยงในเชิงเศรษฐกิจมี 3 สายพันธุ์ ได้แก่กวางรูซ่า กวางแซมบ้า และกวางซิก้า โดยเฉพาะกวางซิก้าหรือกวางดาว เป็นกวางที่ชาวจีนโบราณนิยมนำเขาอ่อนไปใช้เป็นยา จากการวิจัยพบว่าเขากวางอ่อน อุดมไปด้วยฮอร์โมนเพศ สารบำรุงการทำงานของระบบประสาท และสารที่มีองค์ประกอบคล้ายฮอร์โมนอินซูลิน หรือ IGF-1 ซึ่งช่วยลดการเสื่อมของเซลล์ในร่างกายนายสายปิ่นทอง เกษตรกรที่ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ลงเลี้ยงกวางซิก้า โดยได้รับความรู้จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย ใช้พื้นที่เพียง1ไร่ในบริเวณบ้าน เพื่อจัดทำเป็นคอกเลี้ยง
ครับเพราะว่ากวางซิก้านี่เป็นกวางที่มีเขาอ่อนที่ดีที่สุดในทุกสายพันธุ์เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างความต้องการของตลาดนะอย่างที่ฟาร์มนี้นะที่เราเห็นอยู่เนี่ย ตลาดทางเยาวราชจะรับซื้อหมดนะครับแต่ในกวางสายพันธุ์อื่นนี่ผมไม่มั่นใจว่าจะมีตลาดรองรับเหมือนกวางซิก้าหรือกวางดาวสายพันธุ์นี้หรือเปล่า
คอกเลี้ยงควรเป็นที่โล่ง มีร่มไม้บางส่วน จัดทำโรงเรือนให้กวางหลบแดดฝนได้บ้าง ลงเลี้ยงในอัตราพ่อพันธุ์1ตัว ต่อแม่พันธุ์20 ตัว นำใบไม้เช่นใบมะม่วง กระถินยักษ์ สะเดาหรือหญ้าขนให้กวางกินในมื้อเช้า ส่วนมื้อเย็นให้กวางกินเศษมันสำปะหลังที่เหลือทิ้งจากลานมันผสมแร่ธาตุตัวละ1กิโลกรัม และนำเกลือเม็ดให้กวางกินเพื่อทดแทนดินโป่งตามธรรมชาติ เมื่อกวางอายุ1ปีครึ่งถึงปี ก็จะผสมพันธุ์และตั้งท้อง7เดือน ข้อสำคัญที่สุดผู้เลี้ยงห้ามจับต้องลูกกวางคลอดใหม่ เพราะจะทำให้แม่กวางทิ้งลูก
เลี้ยงกวางง่าย ไปเกี่ยวหญ้ามาแล้วก็ ทิ้งหญ้าให้กวางแล้วก็ไปเล่นได้ครับ
อืมมีเวลาทำอย่างอื่นได้
มีเวลาทำอย่างอื่นได้ครับ
ครับเขาบอกกวางมันกินง่ายมันกินอะไรบ้างครับ
กินทุกอย่างครับ ใบไม้ มันอะไรกินหมดได้ครับ
กวางทั้งฝูง 30 ตัว ให้ลูกได้ปีละ 20 ตัว จำหน่ายลูกกวางอายุ 6 เดือน สำหรับไปเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ตัวละ 15,000 บาท อีกทั้งกวางพ่อพันธุ์สามารถตัดเขาอ่อนไปจำหน่ายได้ปีละ 2 ครั้ง ซึ่งเขากวางอ่อนเกรด A มีราคาสูงถึงคู่ละ 18,000 บาท เกษตรกรตัดเขากวางไปจำหน่ายได้ผลตอบแทนปีละ 40,000 บาท นับว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน